ฐากูร อดีตสามี เป็กกี้ศรีธัญญา โพสต์แล้วหลังเลิกรารักเหมือนเดิม เคลื่อนไหวแล้ว ฐากูรอดีตสามีเป็กกี้ศรีธัญญาโพสต์หลังเลิกราส่งท้ายปีพร้อมติดแฮชแท็กถึงฝ่ายหญิงรักเหมือนเดิม หลังจากที่เป็กกี้ศรีธัญญาได้ประกาศผ่านไอจีส่วนตัวว่า โสด จบความสัมพันธ์กับสามีหนุ่มฐากูรแล้วเรียบร้อยระบุข้อความว่า เป็กกี้ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อแจ้งข่าวนะคะเป็กกี้และคุณฐากูรเราได้ตกลงตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทั้งนี้เราทั้งคู่ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆนะคะกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและให้กำลังใจมากค่ะ ถ้าทุกคนกลัวเป็กเหงารบกวนจ้างงานได้ที่เบอร์ 0805554666 คุณออยผู้จัดการ เบอร์เดิมไลน์เดิมนะคะ ติดต่อง่าย คุณฐากูรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเป็กและงานเป็กอีกต่อไปค่ะจึงเรียนมาเพื่อทราบขอบคุณค่ะ ล่าสุดฐากูรได้ออกมาโพสต์รูปภาพเหมือนกับฝ่ายหญิงพร้อมข้อความว่าฐากูรขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อแจ้งข่าวนะคะฐากูรและเป็กกี้เราได้ตกลงตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทั้งนี้เราทั้งคู่ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆนะครับกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยกับขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและให้กำลังใจมากครับ ผมเองก็เป็นฐากูรคนเดิมใครที่ยังเห็นผมสามารถทำงานอะไรได้สามารถติดต่อผมได้ตลอดนะครับยินดีรับใช้ครับขอบคุณครับฐากูรว่างมากครับ คุณเป็กกี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับผมอีกแล้วขอบคุณสำหรับทุกสิ่งสิทธิ์ทุกอย่างขอโทษที่ปีนี้เราไม่ได้เข้าดาวด้วยกันรักเหมือนเดิมจึงเรียนมาเพื่อทราบขอบคุณครับ ช็อกอีกคู่เป็กกี้ศรีธัญญาประกาศเลิกสามี ฐากูร เตียงหักส่งท้ายปี